คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นการพูดถึง ในเรื่องของหลักธรรมาภิบาล ของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ซึ่งใน รายนี้มาทำความเข้าใจต่อเนื่องครับ เป็นเรื่องของหลักธรรมาภิบาล กับ ค่านิยมประชาธิปไตยนะครับ ท่านก็อยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์หลากหลายเรื่องราวครับ ที่พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ แล้วก็อยู่ในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบนะครับ ในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีก่อนหน้าพี่วุฒิบอกเอาไว้ว่าจะมีอยู่ 4 หลักการสำคัญ เรียกว่า 4 หลักการ สำคัญแล้วก็ 10 หลักการย่อย เรามาดูครับ สิ่งที่เป็นหลักการสำคัญประการที่ 2 ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของหลัก ค่านิยมประชาธิปไตยครับ คำว่าค่านิยมประชาธิปไตยเนี่ยจะประกอบไปด้วย 4 หลักการย่อยครับ 1 ก็คือภาระรับผิดชอบสามารถตรวจสอบได้ 2. การเปิดเผยโปร่งใส 3. ในเรื่องของหลักนิติธรรม และก็ 4 หลักของความเสมอภาพครับ ในรายละเอียดครับเราย้อนกลับมาครับว่า ในเรื่องของค่านิยมประชาธิปไตย หลักการที่ 1 ที่บอกว่าหลักภาระรับผิดชอบ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ก็คือการปฏิบัติราชการจะต้องสามารถตอบคำถาม ชี้แจง เมื่อมีข้อสงสัย นี่ตอบคำถามชี้แจงเมื่อมีข้อสงสัย รวมทั้ง ต้องมีการจัดวางระบบการรายงานความก้าวหน้า แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ ตามเป้าหมาย ที่กำหนดเอาไว้ ต่อสาธารณะ เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ แล้วก็ให้คุณให้โทษ ตลอดจนการจัดเตรียมระบบของการแก้ไข หรือบรรเทาปัญหาหรือผลกระทบใดๆที่อาจจะเกิดขึ้น นี่คือการภาระรับผิดชอบ ค่านิยมประชาธิปไตยในธรรมาภิบาลประการที่2ครับก็คือการเปิดเผยและโปร่งใสครับ หมายความว่าการปฏิบัติราชการจะต้องปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา รวมทั้งต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นและก็เชื่อถือได้ ให้ประชาชนได้รับทราบ อย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนวางระบบในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ที่ให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงข่าวสารได้โดยง่าย หลักประการที่ 3 ในค่านิยมประชาธิปไตยก็คือหลักนิติธรรม คำว่าหลักนิติธรรมก็คือความเป็นธรรมของกฎหมาย การปฏิบัติราชการจะต้องใช้อำนาจของกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับในการปฏิบัติราชการอย่างเคร่งครัด โดย เป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนและก็ผู้มีส่วนได้เสียในส่วนต่างๆ แล้วก็หลักประการที่ 4 ครับในเรื่องของ หลัก ความเสมอภาพ ก็คือการปฏิบัติราชการต้องให้บริการอย่างเท่าเทียม ไม่แบ่งแยกชายหญิงถิ่นกำเนิดเชื้อชาติศาสนาภาษาเพศอายุสภาพกายหรือสุขภาพสถานะของบุคคล ทางเศรษฐกิจสังคมความเชื่อทางศาสนาการศึกษาอบรมและอื่นๆที่ยังต้องคำนึงถึงโอกาสความเท่าเทียมในการเข้าถึงบริการสาธารณะของกลุ่มบุคคลผู้ด้อยโอกาสในสังคมด้วย เมื่อทำความเข้าใจในเรื่องของ หลัก ค่านิยมประชาธิปไตยแบบนี้แล้ว แล้วไปฝึกทำข้อสอบครับ จะทำให้ท่านเกิดความเข้าใจในเรื่องนี้ มากยิ่งขึ้นครับ มาดูครับ ตัวอย่างข้อสอบในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลกับ ค่านิยมประชาธิปไตย สมมติท่านไปเจอคำถามในห้องสอบแบบนี้ครับ ในคำถามที่1ถามว่าค่านิยมประชาธิปไตย มีการกล่าวถึง ในข้อความดังกล่าวประกอบด้วยอะไรบ้าง ค่านิยมประชาธิปไตยมีการกล่าวถึงข้อความดังกล่าวมีอะไรบ้าง ท่านที่รับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านลองเลือกคำตอบเข้ามาใน ช่องแชทก็ได้นะครับว่า ท่านคิดว่า ค่านิยมประชาธิปไตยเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะครับ สิ่งที่ท่านเห็น ที่ปรากฏอยู่ใน หน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ก็คือตัวเลือกที่ 2 ค่านิยมประชาธิปไตยก็ประกอบไปด้วย ภาระรับผิดชอบเปิดเผยโปร่งใสหลักนิติธรรมแล้วก็หลักของความเสมอภาพ ใน ข้อที่ 1 ตอบตัวเลือกที่ 2 ครับ ในข้อที่ 2 ครับภาระรับผิดชอบสามารถตรวจสอบได้หมายถึงอะไร ภาระรับผิดชอบสามารถตรวจสอบได้หมายถึงอะไรคำตอบในข้อนี้นะครับที่บอกว่าภาระรับผิดชอบสามารถตรวจสอบได้เนี่ยก็คือ การ ต้องสามารถตอบคำถามชี้แจงเมื่อมีข้อสงสัย ในข้อที่ 2 ตอบตัวเลือกที่ 3 ครับ ในข้อที่ 3 เปิดเผยโปร่งใสในการทำงานก็คือด้วยความซื่อสัตย์และก็ชัดเจนครับ หลักนิติธรรมหมายถึงอะไรในการปฏิบัติราชการ หลักนิติธรรมนะครับก็คือการใช้อำนาจกฎหมาย อย่างเคร่งครัดและเป็นธรรมครับในข้อที่ 4 ตอบตัวเลือกที่ 2 ครับ ในข้อที่ 5 ความเสมอภาพ ในการบริการสาธารณะ มีอะไรบ้างที่ต้องคำนึงถึง คำว่าความเสมอภาพในการบริการสาธารณะ สิ่งที่ ต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือ การบริการที่เท่าเทียมไม่มีการแบ่งแยก ในข้อที่ 5 ตอบตัวเลือก ที่ 3 นะครับ ในข้อที่ 6 ครับ การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นเนี่ยควรที่จะมีลักษณะอย่างไร การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่จำเป็น ควรมีลักษณะอย่างไร ข้อนี้นะครับ การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นควรมีลักษณะอย่างไรข้อที่ 6 นะครับต้องเปิดเผย แล้วก็เชื่อถือได้ ในข้อที่ 7 ครับ ความหมายของคำว่าความเสมอภาพในเชิงบริการเกี่ยวข้องกับอะไร ความหมายของคำว่าความเสมอภาพในเชิงบริการเกี่ยวข้องกับอะไร ในข้อที่ 7 ก็คือการบริการที่ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติหรือภาษา ในข้อที่ 8 หมายความว่าอย่างไรเมื่อกล่าวถึงการ แบ่งแยกด้านชายหญิง ในข้อนี้นะครับก็คือการให้บริการเท่าเทียมกันโดยไม่มีการแบ่งแยกในข้อที่ 8 ตอบตัวเลือกที่ 2 ในข้อที่ 9 ครับ ระบบของการรายงานความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์หมายถึงอะไร ระบบความก้าวหน้าในการรายงานผลสัมฤทธิ์นะครับก็คือการรายงานต่อสาธารณะเพื่อตรวจสอบครับ ในข้อที่ 10 การพัฒนาระบบการแก้ไขหรือบรรเทาปัญหาควรเป็นอย่างไร ในข้อนี้ครับก็คือการจัดเตรียมเพื่อ ลดปัญหา ที่อาจจะเกิดขึ้น ในข้อที่ 10 เลือกตัวเลือกที่ 2 นี่คือ แนวข้อสอบ หลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีที่มีอยู่ 4 หลักการสำคัญ 10 หลักการย่อย ซึ่งหลักการสำคัญประการที่ 2 ที่เราพูดกันในวันนี้ก็คือค่านิยมประชาธิปไตยนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดาวน์โหลดแบบทดสอบชุดนี้ได้นะครับ ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ รวมไปถึงพี่วุฒิและเพื่อนจะใช้เป็นช่องทางในการแจ้งความคืบหน้าในการเตรียมตัวสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงในกลุ่มไลน์นี้ รวมไปถึงรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อน มีรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ถ้าหากว่าเป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการแล้ว วันที่เป็นวันสอบเนี่ยก็คือเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษา เสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษาก็คือ 26 เมษายน 2568 เป็นวันสอบ เหลือเวลาอยู่อีกไม่กี่วันครับที่หลายท่านรอคอย ถ้าหากว่าท่าน มีเป้าหมายที่จะสอบให้ได้ในรอบนี้ไม่ว่าท่านที่มีประสบการณ์ในการสอบที่ผ่านมาให้เห็นว่าหลายท่านที่ประสบความสำเร็จเนี่ยท่านต้องได้ที่1นะ จึงจะอุ่นใจได้ว่าท่านประสบความสำเร็จแน่ๆ มีโอกาสได้รับการแต่งตั้งแน่ๆและทำอย่างไรจึงจะได้ที่1อนาคตของท่านครับรอท่านอยู่ การตัดสินใจในการเรียนรู้การตัดสินใจในการอ่านหนังสือท่านสามารถที่จะเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอ อนาคตของท่านท่านสามารถที่จะกำหนดเองได้ว่าท่านจะเริ่มต้นในการอ่านหนังสือเมื่อไหร่อย่างไร พี่วุฒิเพื่อนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ นำพาท่านไปบรรลุในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของท่านได้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ